วันนี้จะมาบอก ห้า ลักษณะฮวงจุ้ยนะที่ดึงดูดเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในวิชาฮวงจุ้ยทั้งดาวเหินเลย แล้วก็วิชาฮวงจุ้ยชัยภูมินะครับ ซึ่งมันจะเป็นเคล็ดลับพื้นฐานเลย เป็น ห้า สิ่งแล้วกันนะที่มีอยู่ในฮวงจุ้ยแล้วเนี่ย แล้วมักจะทำให้บ้านนั้นนะมีเงินเข้าอยู่ตลอด มีโชคลาภเยอะ แล้วก็มีรายได้ไม่ขาดมือนะครับ มาดูกันว่า ห้า อย่างนี้มีอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือน้ำพุนั่นเอง หรือจะเป็นสระว่ายน้ำก็ได้ หรือจะเป็นบ่อน้ำก็ได้นะครับ และถ้าบ้านใครเล็กๆ ก็อาจจะเป็นน้ำผุดน้ำวน พวกนี้แหละคือลักษณะของฮวงจุ้ยนะ ที่ช่วยกระตุ้นให้เงินเข้าบ้านดึงดูดทรัพย์ได้มากเลยนะครับ ดังที่เราจะเห็นได้จากตัวอย่างของบ้านของคนที่เขาประสบความสำเร็จทั้งโลกนี้เลยนะ มักจะมีบ่อน้ำอยู่หน้าบ้านคอยกระตุ้นเห็นไหม ถ้าเราไปดูนะไม่ว่าจะเป็นของคุณบิลเกตเองนะครับ ของคุณเบิร์ดธงชัยเองนะครับ คนกลุ่มนี้ก็ล้วนแต่จะมีบ่อน้ำเนี่ยเอาไว้กระตุ้นทรัพย์กระตุ้นโชค ผมมีลูกศิษย์อยู่ท่านหนึ่งนะครับ ก็ได้ทดลองตั้งบ่อน้ำเป็นน้ำพุนะสามชั้น เอาไว้ที่หน้าบ้าน เป็นบ้านเดี่ยวเล็กๆไม่ได้ใหญ่นะครับ แต่ก็มีพื้นที่ตั้งได้ เขาบอกมาทันทีเลยว่าโหยอดเข้าปีนี้เป็นปีที่เงินดีที่สุดในรอบหลายๆปี ทั้งๆที่เป็นปีที่มีแต่วิกฤต อันนี้เห็นไหมว่าการตั้งบ่อน้ำนะครับ ก็จะช่วยกระตุ้นได้ ดังนั้นก็คือถ้ามีบ่อน้ำหรือน้ำพุน้ำผุดน้ำวนเนี่ยนะครับ ก็เอามาตั้งเอาไว้บริเวณหน้าบ้านได้นะครับ ช่วยกระตุ้นโชคลาภเงินทองดึงดูดทรัพย์ได้เยอะขึ้นทันทีเลยละครับ ข้อที่สองนะครับ ที่จะช่วยดึงดูดทรัพย์ได้มาก นั่นก็คือเหม่งตึงนะ บางคนอาจจะงงว่าเหม่งตึงแปลว่าอะไรครับอาจารย์นะ จริงๆเหม่งตึงก็คือลานหน้าบ้าน อ่า เปิดประตูหน้าบ้านไป มีลานกว้างๆหน้าบ้านหน่อยนะครับ ลักษณะนี้แหละ จะเรียกว่าเหม่งตึงนะ คำว่าเหม่งมันคือเหมือนหัวเหม่งอ่ะ คือใสๆอ่ะ คือมีแสงว่างั้นเถอะ มีแสงส่องลงมาได้ ส่วนตึงก็หมายถึงลาน หมายถึงที่ หมายถึงโล่ง ที่โล่ง เหม่งตึงก็เลย เราจะต้องมีที่โล่งที่มีแสงสว่างๆ แดดส่องๆ เยอะๆ บ้านไหนที่หน้าบ้านมีนะครับ มีเยอะ เราจะรู้ว่าบ้านนั้นมีเงินสด มีโอกาส และก็ดึงดูดทรัพย์เข้ามามากกว่าบ้านที่ไม่มีเสมอนะครับ ดังนั้นใครมีพื้นที่หน้าบ้านนะ ทำให้สะอาดสะอาดสว่างสว่างนะ บางคนไปต่อเติมทึบเลยถึงกำแพงอย่างนี้ไม่ดีนะครับ หรือบางคนบอกว่าทำแค่หลังคงหลังคาได้ไหมนะครับ ก็ทำได้แต่ว่าความเหม่งของมันก็จะลดลงจริงไหมมันก็แสงมันก็จะหายไปอะไรเงี้ย เราก็แก้ด้วยการทำตรงนั้นให้สว่างสว่างติดไฟเพิ่มก็ยังดีกว่าไม่ทำนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับข้อที่สองแหละ คุณลองสังเกตดูสิว่าบ้านคนรวยทั่วโลกเลย จะมีเหม่งตึงทุกหลัง จะมีลานหน้าบ้านทุกคนเลย เป้าหมายก็คือเพื่อต้องการให้มีเงินสดมีโชคลาภตามหลักฮวงจุ้ยนั่นเองนะครับ ข้อที่สามนะครับที่จะดึงดูดโชคลาภมากๆเลยนั่นก็คือแสงสว่าง ข้อนี้ทำได้กับทุกคน ทำได้กับทุกบ้าน บ้านไหนกันนะที่มืดนะ จะยิ่งทำให้เรารู้สึกขี้เกียจก็ได้ รู้สึกไม่ค่อยสดชื่นก็ได้นะครับ การดึงดูดโชคลาภดึงดูดทรัพย์เนี่ยมันก็จะตกลง บ้านที่สว่างกว่าจะรวยกว่าเสมอนะครับ เราสังเกต เซเว่น อีเลฟเว่น ไหม สว่างไหมเห็นไหมครับ แล้วเราลองดูร้านสะดวกซื้อที่เป็นคู่แข่งกันนะครับ เขาจะมืดกว่าเห็นๆเลยเห็นไหมความรู้สึกน่าเดินมันต่างกันไหมความรู้สึก active มันต่างกันใช่ไหมครับทันทีเลยดังนั้นแสงสว่างควรจะต้องมากพอ แต่ก็ไม่ควรจะมากไปซะจนแสบตาเวียนหัวนั้นผิดหลักฮวงจุ้ยนะฮะแสงสว่างต้องมากพอที่จะรู้สึกสดชื่น ควรจะแก้ที่บ้านของเราให้สว่างมากพอ โดยเฉพาะห้องนั่งเล่นห้องทำงาน พื้นที่ส่วนรวมนะครับควรใช้ไฟที่สว่างและจะทำให้มีโชคลาภมากขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่สี่นะครับนั่นก็คือบ้านที่มีความเคลื่อนไหว มีแนวโน้มจะดึงดูดทรัพย์ได้มากกว่าบ้านที่นิ่งสงบนะครับคำว่าความเคลื่อนไหวคือเราอาจจะจัดปาร์ตี้บ่อยๆ ชวนเพื่อนมาบ้านบ่อยๆ ทำกิจกรรมร่วมกันกับคนในบ้านบ่อยๆ มีการกินเลี้ยงสังสรรค์เฮฮากันบ่อยๆ ลักษณะนี้จะดึงดูดทรัพย์มากขึ้นนะครับ บ้านไหนที่ไม่ค่อยทำกิจกรรมกันเงียบๆเหงาๆนะ มันก็จะทำให้ไม่ค่อยดึงดูดโชคลาภดึงดูดทรัพย์เท่าที่ควรนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งการเลี้ยงสัตว์ตัวเล็กๆนะ เลี้ยงในบ้านนะ ก็ช่วยทำให้เกิดความเคลื่อนไหวได้สัตว์มันจะเคลื่อนไหวตลอด เพิ่มความมีสีสันให้กับคนในบ้าน อันนี้ก็ช่วยได้นะครับ เพียงแต่การเลี้ยงสัตว์เนี่ยต้องระวังเรื่องความสะอาดนิดนึง เพราะว่าความสกปรกอาจจะทำให้เกิดฮวงจุ้ยไม่ดีนะครับ ดังนั้นเลี้ยงสัตว์ควรจะเลี้ยงให้อย่างสะอาดด้วยนะครับ ก็จะช่วยเสริมได้ แต่ใครไม่สะดวกเลี้ยงสัตว์ก็แนะนำให้ทำให้เกิดความเคลื่อนไหว จัดปาร์ตี้เฮฮาสังสรรค์เรียกครอบครัวมารวมตัวกันเล่นเกมกันเพื่อจะได้มีพลังและดึงดูดทรัพย์ได้ดีครับ ข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องลึกนิดนึงนั่นก็คือประตูหรือหน้าต่างอยู่ในทิศที่ดูดพลังแห่งความโชคดีเข้าบ้านนั่นเอง อันนี้จะเป็นหนึ่งในวิชาดาวเหินนะครับ ซึ่งเราจะสามารถคำนวณได้เลยว่าเดือนนี้หรือปีนี้เนี่ยประตูหรือหน้าต่างบานไหนที่ควรเปิด และประตูหรือหน้าต่างบานไหนที่ไม่ควรเปิดนะครับ ประตูกับหน้าต่างที่เปิดเนี่ยก็จะช่วยทำให้สามารถดึงดูดพลังแห่งการมีโชคลาภเข้าบ้านได้ มันจะมีวัดหนึ่งในสิงคโปร์นะครับ วัดนี้เนี่ยเขาจะมีประตูทั้งหมด แปด ทิศเลย และเขาก็จะคำนวณทุกปีเลยนะครับว่าทิศโชคลาภอยู่ที่ทิศไหน เขาก็จะไปเปิดประตูบานนั้น ทุกปีเขาก็จะเปลี่ยนประตูเปิดไปเรื่อยๆ เปิดตามทิศโชคลาภนั่นเองนะครับ ดังนั้นใครที่เรียนวิชาดาวเหินหรือมีความรู้วิชาดาวเหินไปแล้วนะครับ เราก็เอาทริคนี้ไปใช้เปิดหน้าต่างกับประตูตรงที่เป็นทิศโชคลาภบ่อยๆนะครับ ก็จะยิ่งช่วยให้เสริมให้มีโชคมากขึ้นเอาละครับ นี่ก็เป็น ห้า เทคนิคดึงดูดทรัพย์นะครับ ผมเห็นบ้านใครที่ทำตามหลักนี้ครบ ห้า ข้อนะ ไม่มีจนสักคน มีแต่โชคลาภเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถ apply วิธีนี้เอาไปใช้พื้นฐานได้เลยนะ อาจจะยกเว้นเรื่องของทิศเนาะ อันนี้อาจจะต้องเรียนคอร์สดาวเหินนะครับ ให้ทราบวิธีการคิดวิธีการดูก่อน ก็เอาไปใช้นะครับ แล้วก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์นะครับ และใครที่มีโชคลาภมีความเฮงอะไรเกิดขึ้นนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ลงมาบอกพูดคุยกันหน่อยนะครับ มาให้กำลังใจเพื่อนๆกัน มาให้ผมรับทราบหน่อยว่ามันได้ผลนะครับ ผมก็จะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ